สวัสดีค่ะทุกๆท่าน วันนี้ก็เป็นเรื่องของบอนสี ราชินีแห่งไม้ใบสวย ยอดฮิตมาแรงอยู่ในขณะนี้ ที่เห็นอยู่นี้นะคะก็จะพาชมพาดูลักษณะของบอนสีนกกระทานะคะบอนสีนกกระทาก็เป็นบอนสีในรุ่นแรกๆที่เข้ามาในประเทศไทยนะคะนี่คือลักษณะของบอนนกกระทานะคะพาชมตัวนี้ต้นยังไม่ใหญ่มากนะคะสำหรับวันนี้ก็จะมาดูในเรื่องของลักษณะและราคาที่อัปเดตกันในขณะนี้นะคะอย่างตัวนี้ลักษณะของเขานะคะก็ กระดูกใบนะคะแขนงใบตัวนี้ จะมีสีชมพูนะคะสีสีชมพูทึมๆนะคะจะไม่สีแจ่มอย่างพวกเจ้ากรุงไกเซอร์นะคะอันนี้ก็จะสีชมพู นะคะร่องกลางใบกระดูกใบจะมีสีชมพูแบบนี้นะคะส่วนเม็ดสีในใบ นะคะเม็ดสีในใบตรงนี้เขาวางอยู่ตรงที่ร่มๆนะคะเป็นแสงแดดที่ไม่จัดเท่าไหร่ตรงนี้ก็จะเม็ดสีเขาจะมีสีขาวกระจายอยู่ทั่วทั้งใบอันนี้คือบอนนกกระทานะคะแต่เมื่อถ้าเขากัดสีนะคะอย่างตัวนี้ อันนี้กัดสีมาเม็ดสีก็จะออกสีชมพูนะคะถ้าเขาโดนแสงแดด ประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยสีเม็ดสีของนกกระทานะคะเขาจะกัดสีชมพูที่สวยงามอีก รูปแบบหนึ่งนะคะ ก้านใบของนกกระทาเมื่อน้องยังเล็กๆนะคะก็จะมีสีเขียว แบบนี้แต่ถ้าหากเขาโตขึ้นก็จะออกสีน้ำตาลนะคะน้ำตาลปนเขียวเข้ม ก็จะออกน้ำตาลแบบนี้นะคะทีนี้มาดูในเรื่องของราคากันบ้างสำหรับบอน นกกระทานะคะถ้าเป็นไซส์เล็กๆแบบนี้ณตอนนี้นะคะณตอนนี้จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะคะเล็กเลยเล็กแบบนี้เลยนะคะ ประมาณห้าเซน นะคะหนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะคะแต่ถ้าเป็น สูงใหญ่ขึ้นมานะคะ สูงใหญ่ขึ้นมาประมาณนี้ก็จะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ บาทนะคะถ้าเป็นไซส์ที่ใหญ่ขึ้นมานะคะกิ่งก้านเยอะอันนั้นก็จะอยู่ประมาณสองร้อยถึงสามร้อยบาทนะคะก็ตัวนี้ราคาโดยประมาณณตอนนี้สำหรับ บอนสีนกกระทานะคะ รุ่นนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณนะคะอันนี้ก็หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะคะ สรุปโดยรวมๆนะคะ ไซส์ประมาณ หก นิ้วถึง แปด นิ้วก็ราคาจะอยู่ที่หลักร้อยต้นๆสำหรับบอนสีนกกระทานะคะ แต่ถ้าเป็นฟอร์มใหญ่ขึ้นมานะคะ ก็จะราคาเกือบพันนะคะ ตัวนี้ยังอยู่ที่ราคาประมาณนี้ไม่สูงเท่าเจ้ากรุงไกรเซอร์ เจ้ากรุงเดนมาร์กนะคะ อันนี้เป็นราคาโดยประมาณนะคะ อ่าอย่างไซส์ขนาดนี้นะคะ ใบมีความสมบูรณ์ กิ่งก้านใบนะคะ มีความสมบูรณ์แบบนี้ อันนี้ก็จะอยู่ที่ราคาประมาณ สองร้อยห้าสิบ บาทนะคะ อันนี้นะคะก็ราคาประมาณนี้เลยนกกระทา เอาละค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาอัปเดตให้ได้รับชมเรื่อยๆสำหรับในเรื่องของราคาบอนสีในแต่ละชนิดนะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็คงจะลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะคะ คลิปหน้าจะเป็นบอนสีชนิดไหนลักษณะไหนราคาเท่าไหร่นะคะ ก็รอติดตามนะคะ นานาพันไม้บายนิตยาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ